มาละจ้า แนวทางเลขสัญจร 1 มิถุนายนเด้อจ้าพี่น้องคะ อาจารย์เต๋าเลขปู่นิมิต อ.น๊อตตี้นะคะพี่น้อง 3 ตัวตรงเนาะค่ะ อาจารย์จอยคอกช้าง ดุ่ยภรัญ สุดปี๊ด ซองลับอาจารย์เต้ย และเม็ดเดียวเจ้ฟองเบียร์สำหรับเจ้าของผลงาน 90 งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แล้วก็อาจารย์จอยคอกช้าง 60 ล่างนะคะ มาติดตามรับชมในงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมนำกันเลยเนาะจ้า เริ่มต้นที่ชุดแรกค่ะ เลขสัญจรงวดนี้เนาะค่ะ 1 มิถุนายน อันนี้สิเป็นแนวทางของเฮงอีสานใต้นะคะ 3 ตัวค่ะพี่น้องคะ ให้มาที่ 562 568 662 และ 668 ค่ะพี่น้องคะ ตรงใจกะจวดจัดเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปกันต่อที่ซองลับอาจารย์เต้ยเนาะค่ะ อาจารย์เต้ยงวดนี้ฟันที่ 6 ค่ะพี่น้องคะ เจาะ 2 ตัวให้มาที่ 62 68 64 มัดเดียว 22 3 ตัว 102 ค่ะพี่น้อง ไปกันต่อค่ะพี่น้องคะ แนวทางสร้างคนขีดตัวเนาะค่ะพี่น้อง 569 669 069 169 969 369 ค่ะพี่น้องคะ ฟันบนเม็ดเดียว 369 396 พี่น้อง อันนี้ก็ตรงใจแม่เจอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ ซึ่งแม่เจก็ได้จัดลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะค่ะ ไปตามกันต่อค่ะ รัฐบาลไทย 1 มิถุนายน แนวทางแอดมิเตอร์บอลเนาะค่ะพี่น้องคะ 3 ตัวให้มาที่ 593 693 793 583 683 783 ตัวเน้นคือขีดเส้นใต้เด้อค่ะพี่น้องคะ วิ่งที่ 3 เนาะค่ะพี่น้อง 2 ตัวให้มาที่ 93 83 คือตัวเน้นนะคะ 03 73 92 82 02 และ 07 จ้า เลขประมูลหนุ่มขอนแก่นค่ะพี่น้องคะ เลขประมูลอาจารย์หนุ่มขอนแก่นชุดฟัน 8 นะคะ 3 ตัว 801 840 849 ตัวเจาะ 2 ตัว 18 08 58 68 ระวังกลับหัวเป็น 98 เนาะค่ะ ต่อกันที่ใบแนวทางแอดแมงปอปีกบางนะคะ บนและล่างเนาะค่ะ 2 ตัว 04 05 03 08 14 15 84 85 และ 94 3 ตัวบน 804 814 805 815 915 984 จ้า ตัวเน้นดอกจันไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัวไหนที่ดอกจันไว้คือตัวเน้นนะคะ ต่อกันที่แนวทางแอดดุ่ยภรัญค่ะพี่น้องค่ะ 1 มิถุนายน 67 3 ตัวให้มาที่ 570 580 572 582 2 ตัวตัดนะคะ 70 80 72 82 ตัวเน้นคือ 70 และ 82 นะคะ โอ้ ตัวเน้นคือ 70 และ 80 ค่ะพี่น้องคะ ไปตามกันต่อแนวทางสุดปีดค่ะพี่น้องคะ 1 มิถุนายนนะคะ 3 ตัว 691 695 2 ตัว 95 และ 91 บนลับเอาบนดับที่ 8 นะคะ วิ่งที่ 9 แนวทางสุดปีดจ้า ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางล่างเด่นล่างของอาจารย์เต๋าค่ะพี่น้องคะ2ตัวล่างเด่นที่ 9 ตัวเจาะ 92 93 และ 96 จ้า ส่วนใบนี้ก็จะเป็น 3 ตัวบนค่ะพี่น้องคะเด่นที่ 6 นะคะ ตัวเจาะ 3 ตัว 065 265 965 2 ตัว 60 62 และ 65 เพิ่นก็ยังให้60 อยู่เนาะค่ะพี่น้องคะหรือสิมาตัวเก่าเนาะค่ะล่างก็ให้เก้าบนให้เด่นที่ 6 นะคะ แนวทางอาจารย์เต๋าเด้อจ้า ไปต่อที่บ้านไผ่เมืองพล 1 มิถุนายน เจาะ 2 ตัว 31 32 35 36 41 42 45 และ 46 จ้า ต่อกันที่อาจารย์จอยคอกช้างค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเจาะเข้าที่ 60 เนาะค่ะ งวดนี้ให้มาที่ 173 715 587 975 2 ตัว 73 15 87 และ 75 จ้า อาจารย์จอยคอกช้างนะคะ ต่อกันที่แนวทางลุงแป้นจ้ะพี่น้องคะ764 3 ตัวนะคะ 2 ตัวตัด 46 55 83 74 3 ตัวท้าย 776 และ 731 เนาะค่ะ ต่อที่ผลงานเจ้ฟองเบียร์นะคะ งวดที่ผ่านมาเจาะเข่าที่ 90 เนาะค่ะงวดนี้ก็ฟันเก่าอีกคือเก่าค่ะพี่น้องคะ 91 92 97 เม็ดเดียว 95 859 3 ตัว 196 และ 769 คือตัวกันเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าตัวเน้นเม็ดเดียว 95 59 นะคะ ปิดท้ายกันที่แนวทางอ.น๊อตตี้ ปูนิมิตค่ะพี่น้องค่ะปูนิมิตให้หาลอตเตอรี่เลขนี้เนาะค่ะ569 2 ตัว 56 68 และ 69 มาเบิ่งเลขธูปจ้า ส่วนใบนี้ก็จะเป็นเลขธูปปู่องค์ดำจ้ะพี่น้องคะแม่เจมองเห็นเป็น 817 หรือ 017 ก็ได้ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเรากลับไปขยายเบิ่งเด้อค่ะ ตรงใจก็จังจัดบ่มักปล่อยผ่านค่ะพี่น้องคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดจ้า มักกะตามบ่มักปล่อยผ่านค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ